สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม วิ่งประจำวัน สิบหก เมษายน ห้าหกเจ็ด นะ เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ห้าก็อยู่บนเก้าก็บนทั้งบนทั้งล่างเต็มเต็มได้สองเด้งนะครับผม ก็มาดูงวด วิ่ง ประจำวัน วันที่สองนะงวดนี้ออกวันที่สองพฤษภาคมสอง สองห้าหกเจ็ดวิ่งบนมีหนึ่งมีแปดจับคู่ให้สามตัวหนึ่งหกแปด หกสามแปด หนึ่งสาม สามหก สามแปด หนึ่งสี่นะครับผม วิ่งล่างมีหกมีเจ็ด จับคู่ให้ หกเจ็ด ห้าเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับผม โอ้งวดก่อนก็เข้านะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ อืม วันนี้ใครรวยบ้างเนาะวันที่หนึ่งนะ เก้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยสุดยอดเลยครับผม ปีนี้เก้ามาแรงนะครับผม ใครรวยก็ดีใจด้วยเด้อใครไม่รวยก็สู้ต่อไปนะครับผมสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ วันนี้ก็จะมีคน เป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับผม วันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับผมเลยออกวันที่สอง พฤษภาคม ครับ คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ทางช่องก็ทำมาสองแนวนะครับผม ช่องแนวทางกับขาแดนนะครับผม ก็ใครไม่ชอบยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ทางช่องก็หาวิธีวัตถุ ง่ายๆนะครับผม แนวตัวเลขก็ต้องไปไกลนะครับผม แนวขาแดนก็ไม่ต้องไปไกลเท่าไหร่นะ อยู่ละแวกนี้นะครับผม ถ่ายรถแห่นะ งานบวช งานแต่งนะ ช่วงนี้นะ ก็สายที่เป็นแนวทางไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยนะครับผม หรือขาแดนนะครับผมที่ไม่ชอบตัวเลขก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการเด้อ ปีใหม่แล้วก็ คิดแต่สิ่งใหม่ๆ อย่าไปรื้อฟื้นอดีตนะครับผมสวัสดีครับ